โอ้ยากมากยากที่สุดในชีวิตเพราะว่า ตามปกติผมคงแต่งเพลงที่ใช้การแต่งเพลงที่ไวมาก บางเพลงผมแต่งแค่ครึ่งชั่วโมงแต่เพลงนี้แต่งเกือบ10 ชั่วโมงแต่งข้ามวันนะข้ามคืน
สำหรับครูเพลงลูกทุ่งฉายาเทวดาเพลงไม่มีครั้งไหนที่การแต่งเพลงยากที่สุดในชีวิตมากเท่านี้เพราะบทเพลงฟ้าร้องไห้กลั่นจากความรู้สึกโศกเศร้าที่สุดในฐานะพสกนิกรไทย หากในฐานะนักแต่งเพลงครูชลธี ธารทองหวังให้ผลงานเป็นตัวแทนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระมหากษัตริย์องค์อัครศิลปินซึ่งเป็นต้นแบบของคนดนตรีทุกสาขารวมถึงวงการเพลงลูกทุ่ง ได้นักร้องลูกทุ่งกว่า 20 ชีวิตร่วมถ่ายทอดความซาบซึ้งทั้งสุนารีราชสีมาสิรินทรานิยากรเอกชัยศรีวิชัยขับร้องจากใจจนหลายคนสุดจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ โดยเฉพาะศิลปินแห่งชาติราชินีลูกทุ่งไทยผ่องศรีวรนุชที่เคยได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9
อายุ 14 ปี จากนั้นก็ได้เห็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ไม่คิดว่าแม่จะได้รับรางวัลพระราชทาน แม่เข้าไปวันนั้นก็จะเป็นลม แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าแม่เข่าอ่อน แขนไม่ถึงมือพระองค์ท่าน พระเจ้าเจ้าองค์เฉลิมพลที่ทำพร้อมก็ดุแม่บอกของศรีก็ถับเข้ามาใกล้ๆมือท่านหน่อย ท่านยืนไปไม่ถึงเรา แต่ท่านไม่รู้หรอกว่าแม่น่ะจะล้มแล้ว แม่ค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้าไปแล้วรับจากพระองค์ท่าน
มันต้องกลั่นทุกตัวอักษรนะต้องมาร้อยกรองเรียงถ้อยว่า คำไหนควรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับจะใช้ภาษาง่ายๆให้ คนทุกคนตาสีตาสาฟังรู้เพลงมันจะได้กระจายไปได้ง่ายๆแม้แต่ผมเองก็ยึดพระองค์เป็นหลักในการสร้างเพลงสร้างงาน ใช้คำภาษาที่สุภาพ ใช้ ภาษาที่ถูกต้อง ใช้เรียงถ้อยร้อยความให้ถูก
พระราชสมัญญาอัครศิลปินไม่เพียงหมายถึงพระอัจฉริยภาพทางดนตรีและศิลปะหลายแขนงแต่ยังทรงใส่พระทัยต่อศิลปินทุกๆสาขาทั้งศิลปินเพลงลูกทุ่งและเพลงพื้นบ้านทั้งการพระราชทานรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานทั้งประเภทลูกกรุงและลูกทุ่งเพื่อเป็นเครื่องหมายยกย่องความสามารถ พระมหากรุณาธิคุณต่อคนเพลงลูกทุ่งยังรวมถึงกระแสพระราชดำรัสถึงความสำคัญของศิลปินจนเป็นที่มาของการยกย่องศิลปินผู้มีความสามารถให้เป็นศิลปินแห่งชาติอยู่ในความทรงจำของราชาเพลงแหล่ไวยพจน์เพชรสุพรรณจนถึงวันนี้
ตลอดระยะเวลาก็ พระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้งคำว่าศิลปินอยู่แล้ว ศิลปินพื้นบ้านศิลปินไม่ว่าจะเป็นลำตัดลิเก หนังตะลุงโนราอะไรเนี่ยก็เป็นของประดับบ้านอยู่แล้วพระองค์ก็ส่งเสริมตลอดเวลา นะจนไม่งั้น พระองค์จะยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติเลยกราบเอ่ยกราบก้มบังคมบาท เอ่ยมหาราชองค์ Bhumibol ล้นเกศาเนี่ยมันก็จะไปมันเรื่อยเลย
ขาดองค์พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งไม่ต่างจากการขาดเสาหลักปากกลางใจ
ก็จำไม่ได้แต่พ่อเขียนไว้เยอะแล้ว
แต่ในฐานะศิลปินแห่งชาติสาขาเพลงลูกทุ่ง คือการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สุดความสามารถ ข้อความที่หวังส่งต่อผ่านเพลงแหล่ขาดเสาหลักปากกลางใจ ที่ไวยพจน์เพชรสุพรรณแต่งไว้ เพื่อถวายอาลัยในหลวงรัชกาลที่ 9 และเตรียมบันทึกเสียงในเร็ววันนี้ เช่นเดียวกับขุนพลเพลงลูกทุ่งอีกหลายชีวิตที่ได้ใช้บทบาทคนดนตรี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นครั้งสุดท้าย